น้องคนสวย มาทำไมโรบินสันเนี่ย นี่เดี๋ยวนี้มึงมาเลยยันใน
ในเมืองแล้วเริ่มเริ่มเจาะเข้าตัวเมืองหน่อไม้เริ่มหมดแล้วเริ่มหมดฤดูแล้ว
ในเมืองเลยเหรอ อ๋อเลยต้องมาหาอะไรกินแถวนี้
เริ่มเริ่มต้องมาหากินในเมืองโรบินสันตอนนี้เขามีงานเจ๊พาชิม
โรบินสันที่ไหน
โรบินสันลพบุรีงานนี้แต่วันที่ยี่สิบเก้า
เป็นงูที่ฉกมึงตายนะ
สิงหาถึงวันที่ สี่ กันยาร้านอาหารเยอะแยะมากมายที่แบบคนดังๆเหล่าแบบเซเลบนู่นนี่นั่นน่ะเขามารวมตัวกันที่นี่ แล้วก็มีร้านกาแฟร้านนึงแต่แต่ว่ายังไม่พูดถึงหรอก
ร้านกาแฟร้านนั้นอร่อยป่ะวะ
โอ้ยอย่าไปพูดถึงเลย
So we gon' keep, keep climbing to the mountaintop. Your world is my world, and my fight is your fight. My breath is your breath, and your heart.
ของดังมาจากนครปฐม
ดูควันดิ
ยำดาวยั่ว ยั่วจ้า นี่เจแม็กผู้จัดงานงานนี้
เจ๊พาชิม
ขนมปังไว้เฮ้ย
พามาร้านนี้เลย หมูยอวัชชาลิสา อันนี้ก็ชิมไม่หยุดเลย
อร่อยนางร้ายหอยอบ จะมีนางร้ายหอยเขย่า
ว้าว
ยิ้มเปลี่ยนร้านได้ไหมแม่ค้าสวยกว่าน่ะ นางร้ายหอยเขย่า
จากร้านเลย
ร้านปาแว่นบายคุณสา อร่อยกรอบไม่หืนไม่อะไรด้วย
หอยหอยร้านนี้ไม่เสียใจนะ ฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์ทุกตัว
ค้าอยู่ไหนอะซื้อปลาร้าทอดหน่อยพี่
ครับอ๋ออยู่นี่ โอ้โหชะเง้อเหมือนสูงมาก
หืมร้อน หอยพี่สาวก่อนเร็วพี่มาชิมหอยพี่สาวก่อน อร่อยร้านพี่จักรบุ๋ม
แต่บอกก่อนว่าวันรับ
พี่จะอยู่วันสุดท้าย
ไม่ใช่ พี่ยังไม่ตาย
ไม่น่าไปไวเลยพี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่มีคิวแค่สองวัน อยู่ที่นี่แค่สองวัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวรอบหน้าสัญญาว่าจะมาให้เต็มเต็มวิ่งเลย
ใครอยากเจอพี่จักรบุ๋มรีบมาวันนี้
มาวันนี้ โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะผลไม้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
มีหมูเต๊ะด้วยนะพี่ มี มีหอยลายแปดสิบด้วย
คนละร้านเออทางเคิร์มแล้ว
เต๊ะโคตรเหมือนโคตรเหมือนเลย อาจงอาจาดน้ำจงน้ำจิ้มมีครบ เหมือนหมูเต๊ะจริงๆนะเนี่ย ฝากร้านด้วยนะคะ ลูกชุบบ้านคุณแม่ งานนี้ถึงวันที่ สี่
สี่เดือน
กันยายน
ปี
ปีนี้เนี่ย หกเจ็ดที่โรบินสันลพบุรี
เออ โอ้ย
เชิญนะคะ เชิญนะคะ
เฮ้ยจะเราจะกลับแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
แต่ว่าเหลืออีกร้านนี่
อะไรอ่ะ
ร้านกาแฟที่พูดถึงตอนแรกไง
ร้านนี้ต้องตะโกนเรียกด้วยนะ
เรียกธรรมดาไม่ได้เหรอ
มั้ง อ๋อ